มึงสู้คนเดียวเลย กูรอสวิกช่วยอย่างเดียว อืม
เอา
จังหวะนี้ฮิวเลยยอดเยี่ยม
ไปฝึกเล่นตอนไหนวะ เอ้ยหำกูโอ้
โอ้ยหำผัวกู
มีลูกไม่ได้แล้วมีลูกไม่ได้แล้ว
มีลูกไม่ได้แม่มึงได้สัตว์ อือ
เฮีย
ผัวจ๋าหิวให้
อยู่แม่มึงอยู่ตัวเอง
มึงรักษาหำ เอ้ยเอ้ยมาวินเอ้ยไม่ใช่ผัว อ๋อ อะไรของมันวะเนี่ยแล้วมันปั่นโดนกูได้ยังไงเนี่ยแม่ง skill โคตร support เลยว่ะผัว
ไอ้หำกูกูเป็นหมันแล้วกูเป็นหมัน
กูรักษาให้น้อง
ไอ้มึงรักษามันด้วยเหรอวะ
อือ แน่นอน
สุดยอดเลย มึงเป็นหมอมึงไปเป็นหมอไปเฮียเลิกเล่นเกมไป
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย คิริโกะคุง คิริโกะคุง
ไม่ได้เฮีย
มันเตะ
กูอยู่เยี่ยมไหนอยู่
มันมันเตะมันเตะอันนั้นกูอันนั้นกู
ไอ้ควายเซนเตอร์ออกเลยเฮีย
กูไม่ได้พูด สวยมาก พ่อมึงนะไอสัตว์
ขอเวลาสองทีในการเตรียมตัว
ยอดเยี่ยมมาบินมันดึงเข้าไปหาแล้วนั่นแหละมึงจะไม่ตาย
อือตอบมึงมึงมึงสวนกูได้ไงมึงสวนกูได้ไง
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ปิดฉากเองน้อง
ไอ้หมายความว่าไงว่ากูงัดมันขึ้นแล้วมันก็สวนกูอ่ะ
มึงเอ็มบัญชาจะตายแต่มึงก็รู้ไหม
มันทูไม่ใช่เหรอวะ
เรียบร้อย แม่งตายอยู่ดีสุดยอดมาก
มึงนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รับด้วยกูจะหิวให้ผัว
มึงจะฮิวให้หาแม่มึงกับกูจะเอา passive ก่อน
กูลืมว่ามึงมีปัน
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลย
รีบๆได้มาจีบดิ ว่าไม่น่าได้แล้วเดี๋ยวดูจากทรง
หมดไล่ควาย
อุ้ยอุ้ยขันออก
เอาออกให้
ทำอะไรกันเดียว
ไอ้ควาย โชว์โชว์
ไม่มันเล็งมึงเว้ยยอดเยี่ยมมาก อืมอืมอืมอื
อ๋อบล็อกบล็อกบล็อก อ๋อ skill มันบล็อกได้เหรอวะ
ม บล็อกได้บล็อกได้
เพิ่งรู้นะ
ถ้ามันไม่เล็งกูมันจะฆ่าผัวกูยังไงวะ คอมโบเหี้ยเลย
อืม combo ทำผิดผิดพลาดเล็กน้อย
ไอ้ไอ้มาวิน กินแล้วก็คุงเออ ไปสู้
ไอ้มึงก็ช่วยกูดิ ไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยบอกว่าเล่นเป็นแล้ว
อืมกูหิว กูหิวอย่างเดียว อ๋อ
เอ้ยมันบ้ามันบ้าแล้วมันบ้าแล้วฮิวกู
เฮ้ยอ่ะ ยอดเยี่ยมมากไอ้เหี้ย
อย่าแม่
Lalu aku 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 jalan dulu eh.
Sister ผมจะขอแต่งงานเป็นครั้งสุดท้าย
ได้กูเล่นเมียมึงเอง
เมียกูแม่มึงอะไอ้เฮ้ยนี่ตลกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปลี่ยน effect skill ด้วยว่ะไอ้สัตว์สุดยอด
skill regen เหรอ
เออ อุ้ยลูกบอลก็เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเป็นหัวกูหาพ่อมึงได้ลูกบอลไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ไอ้มึงปัญญาอ่อนไหมเนี่ย skill พี่มาแล้วน้อง
ในยูกู
ไม่มีฮิวแล้วอ่ะมึงอยากเล่น skin นั่นเองอ่ะ
ลูกบอลสีฟ้า
ลูกโป่งก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลย
ไหนกดกดกดดิกด กดท่า
รับหัวกูไป
ตุ๊กตาเพชรหรือไงหัวแม่มึงไงเหี้ย
โอ้ยย่อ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 ปกติไม่เล่นตัวนี้เดี๋ยวก็เล่นเป็นอยู่นะ
ไหนมึงพัดดิ พัดเป็นยังไงวะ
พัดเป็นสีเขียว โอ้โหตายก่อนนี้อ่ะ
สีเขียว สีเขียวแม่มึงเหรอเหี้ยสีฟ้าชัด
ฟ้าพ่อมึงมันสีเขียวมึงดูมึงดู เนี่ยสีฟ้า
ๆเออว่ะ มึงกดแม่งทุก skill
เรามึง uppercut ใส่นะน้อง อืมพี่มาแล้ว เฮ้ยมันเปลี่ยนเพลงเฮ้ย
What the fuck
เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไอ้นี่
เอ้ยกูจะตายแล้ว
กูจอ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  อ๋อมึงจะผลักมันมาทำเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัตว์
นี่อะไรวะ
เฮ้ย
What the fuck
ไอ้เหี้ย
นั่นจะเป็นเซกาแมวไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมันไอ้
เปลี่ยนอะไรอีกมั่ง
อันนี้น่าจะเปลี่ยนนะ เออมันเปลี่ยนจริง ตายป่ะน่ะ
เปลี่ยนเป็นลำโพงตาย เออชิบหายแล้ว skin มึงไหนอ่ะ
ไอ้กูว่ามันทำออกมาดีอยู่นะไอ้เหี้ยอย่างน้อยมันก็เปลี่ยนน่ะ
มือเดียวแต่ไม่ใช้โล่
ชายคนนั้นคือกัสเบอร์ไซเกอร์
เหี้ยรู้ได้ไงวะนักดาบสีดำ
โดนตอกต่อหน้าไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยซาโตรุโกโจสีทองกับอิทาจิ เอ้ามึงเล่นตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
นักดาบสีดำไหม
ไอสัตว์แล้วไหนคิริโกะกูวะไอไอเหี้ยแล้วกูเป็นครัวเลยกับคิริโกะเนี่ย
ได้เลยฉันจะปกป้องเธอเอง รับไปเลยล้านของกู
อู้เชี่ย กูไม่ support มึงแล้วไอ้เหี้ยมึงเห็นผัวกูเปล่าวิน
ไม่เห็น
มาวินมึงมึงเนี่ยต้อง support กูแล้ว มาวินกูตาย เออขอบคุณมาก
มันตีมึงไม่แรงหรอกไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยนักดาบสีดำด้วย
เจาะช่วยกูด้วย สวย เว้ย สวยสวยสวย เย็ดแม่มึงจะโดดกลับมาทางนี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอา
ไหนบอกเล่นเป็นแล้ว
กูไม่มีผัวให้เกาะแล้วไอสัตว์มึงเอาตัวอะไรมากูเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยเฮีย
จะหิวให้กูทำไมเนี่ย
อย่านะ กูไม่อยากฮิวให้ตัวเองมาวินมาวิน มาวิน โอ้ อ้าว เชี่ยนี่เลงกูเหรอกูเอ็มวันแล้วไอ้เหี้ยเก่งแค่ไหนกันเชียวพวกมึงเนี่ย โง่ไอสัตว์มานี่ดิมึงเก่งเหรอ อ๋อ
คอมโบไม่เป็น
พี่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
ว้า
ยอดเยี่ยมมากกวิน การตะโกนอย่างนั้นทำให้มึงกลายเป็นไอ้คนปัญญาอ่อนเลย <laughs> จงตะโกนต่อไปน้อง
ไอ้ที่กู
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ เออ
โอ้ยเจ็บคอด้วยไอ้เหี้ย
โอเคสวย โอเคไม่สวยละ
กูจะรีบเน้นฆ่าโอโจนนะ
ชิบหายเลยอย่าอย่าให้มันเอ็มวันนะมาวินอย่านะ อย่านะ
ได้
กูกูจะได้หมดแล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ สวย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  อ๋อ เอ้ยมึงกันกูได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ไม่กูกูไม่เสี่ยงดีกว่าวะน้องพี่ชายคนนี้ไม่เสี่ยงแล้ว อัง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  อย่าให้มันได้หมด อย่าให้มันไม่ได้ละเอาไป อุ้ยทำไมกูวิ่งเร็วอย่างวะ ไอชิบหาย มันไม่ได้กินยาไปใช่ไหมเนี่ยน้อง
ไม่น่าจะกินนะ
สวย
ทางบ้านแม่งงงไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
มึงก็บอกไว้ดิกัดเบอร์เซิร์กมาที่นี่แล้ว <laughs> กัดเบอร์เซิร์กมาที่นี่แล้ว เอ้ยไม่ปิงคาคาชิอิสกันดาอยู่กับกูชนะอยู่ดีน้องไป
เอ้ยบล็อกทันได้ไงวะ
ระวังระวังระวัง สุดยอด
แงนแงนแงน อ๋อวิ่งหากูเลย
เฮ้ยจ้าเป็นไง
เหี้ยแม่มึงเหรอมันไม่ถึงอยู่แล้วไหม โคตรเอ๋อเลยว่ะไอ้เหี้ย
ก็ตัวกูมัน skin อ้วนไหมไอ้เหี้ยกูกลัวมันจะโดนตามเนี่ยไอ้สัตว์ เอาเอาน้องน้องน้อง อุ๊ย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  ย่า ไม่โดนแม่กูเก็บหนึ่งไว้ซับนะ อ๋อเหี้ย อุ๊ยจ้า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  แล้วมึงจะมา อ๋อไอ้เหี้ยยังเตะได้สุดยอด
สุดยอด
อืม ว้า โอ้โห โอ้โหเหี้ยกูนึกว่า skill หนึ่งดีนะไม่เข้าไปช่วย ตายนะน้อง รับดิ อืม
อืมเต็มหลังหมดเลยไอ้เหี้ย
น่าจริงมึงชาร์จ
ช้าจริง ไม่เห็นโดนเลย
โอ้โหแม่งบล็อกทันไอ้เหี้ยมันมีจับ มันไม่จับมันขังเลยจะมาลุมกูมันจะมาลุมเทปผู้นี้ สวย
ไอ้เหี้ยทำไมมันต้านพลังกันไม่ได้วะ
อืม อืมกูเอาจริงเลยมึงชาร์จดิ
ได้
มันมีตัวหนึ่งบินตัวหนึ่งจับ
จะสี่สิบ damage
อ๋อ อ๋อ เอ้ย
อ๋อเหี้ยโดนกู
โอ้แล้วมันโดนมึงได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเอามาแปะระหว่างที่กูขี่รถม้าอยู่อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เอ็มบัน
ไปกูพาไปเที่ยวดีกว่า
แล้วมึงไม่ช่วยกูก่อนละไอ้ปัญญาอ่อนนี่สัส
เข้าสู่สนามรบ
แม่งคาชีเปิดหมูมาฆ่ามุยมึงไงเหี้ย เอาเรียบร้อยเอาอย่างนี้ก็หวานหมู หวานเลย พ่อมึงมันเปิดโหมดจริงมันเล็งมึงฮอกฮอกฮอก
เยี่ยม อาวู คามุย น่าจะปล่อยมันคามุยกันวะ
อืม จะรีบไปไหนเนี่ยเหี้ยอ๋อเขาเป็น เอฟ ซี แล้วด้วยอ่ะ เอาจับเลยพ่อมึงได้สัส เกลียดไอ้เหี้ย
โอ้โหเข้าสู่สนามรบแล้วกูโคตรเก่งนี่กบกบนี่กบกบไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงไปอยู่ตรงเหี้ยอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อเขียนขอบคุณไม่ทันเลยไอ้เหี้ย